สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Live1score นะครับ คงไม่พูดถึงก็ไม่ได้กับประเด็นดราม่าที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ กับ เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับผม กัปตันทีมชาติไทย ซึ่งตอนนี้สังกัดกับ SCG เมืองทอง เขาได้กล่าวว่าสะใจหลังจากจบเกมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรามาดูกันครับ กับสมญานามที่เขาได้รับจูดาสอุ้มธีราทรบุญมาทัน เอาละครับสำหรับประเด็นดราม่าที่เจ้าอุ้มธีราทรเนี่ยถูกด่าว่าจูดาสในระหว่างเกม SCG เมืองทองกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขาถูกด่าว่าจูดาสจูดาสตลอดทั้งเกม คุณรู้ไหมครับคำว่าจูดาสมันร้ายแรงแค่ไหน มันแปลว่าคนทรยศ ซึ่งไม่แปลกนะครับที่ทำให้เจ้าอุ้มเนี่ยโมโห และให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเขาสะใจมากหลังจากจบเกมนี้ ซึ่งเป็นต้นเหตุของปมดราม่าในครั้งนี้ จูดาส โอเคนะครับผมขอย้อนกลับไปในศึก AFC Champions League ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ฟาดแข้งกับ FC Seoul คุณรู้ไหมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพ่ายไปถึงเท่าไหร่ เขาพ่ายไปถึง0-6ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ทำให้เหล่านักข่าวหรือแฟนคลับเนี่ยออกมาถล่มในทั้งเฟซส่วนตัวของเจ้าอุ้ม และในเฟซของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และที่น่าหนักใจมากกว่านั้นนะครับ เจ๊ตอ ภรรยาเจ้าของทีมเนี่ยออกมา support กับคอมเมนต์เหล่านั้นด้วย ซึ่งเป็นที่มาทำให้เจ้าอุ้มเนี่ยอยากที่จะย้ายทีม และปิดตำนานการค้าแข่งในระยะเวลา 7 ปีกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 7 ปีกับ 13 แชมป์ที่เจ้าอุ้มทำไว้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขาก็ได้ถูกขายให้กับ SCG เมืองทอง ด้วยค่าตัว 30 ล้านบาท ซึ่งตอนแรกๆนะครับก็เหล่าแฟนคลับของเมืองทองก็อาจจะยังไม่ต้อนรับเจ้าอุ้มเท่าไหร่ แต่หลังจากนั้นไม่นานเจ้าอุ้มมาให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกอบอุ่นมากกับบ้านใหม่อย่างเมืองทอง และทำให้เขาโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ ซึ่งตอนนี้เขาก็กลายเป็นดาวเด่นของ SCG เมืองทองได้อย่างง่ายดาย หลังจากจบเกมได้ไม่นานนะครับผมนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาต่อว่าเจ้าอุ้มถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทางด้านเจ้าอุ้มนะฮะ ก็ไม่ได้ออกมาต่อว่าแต่อย่างใด ผมว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองติดตามนัดต่อไปที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับ SCG เมืองทองว่าจะมี อีกหรือเปล่า ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับ Live1score ที่สุดของวาไรตี้กีฬาวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย Peace.